ใครที่เห็นภาพคุณทักษิณและครอบครัวไปพักผ่อนที่เขาใหญ่ แล้วก็มีการไปตีกอล์ฟออกรอบ กับคนใกล้ชิด ซึ่งเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียง นักการเมือง ในพรรคเพื่อไทย คุณอนุทินชาญวีรกุล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย กลุ่มทุน ด้านพลังงาน ซึ่งเป็นผู้มีบทบาทสำคัญทางการเมืองในตอนนี้ มีนักธุรกิจ กลุ่มหนึ่งรวมไปถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นจำนวนมาก ไปพบคุณทักษิณ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความ สนุกสนาน แล้วก็ใกล้ชิดกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรยากาศ การ สังสรรค์ร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน และทั้งหมดก็ แฝงไปด้วยนัยยะทางการเมือง จึงเป็นที่มาของการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องปฏิญญาเขาใหญ่ แต่ว่าเมื่อนักข่าวไปถามคุณอนุทินชาญวีรกุล คุณอนุทินคุณอนุทินก็ปฏิเสธ ว่าไม่มีการคุยการเมือง เป็นการพักผ่อนเป็นการตีกอล์ฟ คุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์ก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มี การคุยเรื่องการเมือง ไม่มีสัญญาณอะไรทางการเมืองรวมไปถึง คุณประเสริฐจันทรรวงทอง รัฐมนตรีดีอี ทุกคนก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีการคุยการเมืองไม่มีดีลการเมืองไม่มีปฏิญญาเขาใหญ่ แต่โดยธรรมชาติของนักการเมืองเวลาเจอกัน มันไม่คุยเรื่องการเมืองเป็นไปได้หรือไม่ ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อแต่ว่าผมไม่เชื่อ ยิ่งอยู่กันสองวันสองคืน จะไม่คุยเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย และเราก็เห็นว่า หลังจาก การพักผ่อนตีกอล์ฟ ที่เขาใหญ่เสร็จแล้ว คุณเศรษฐาก็เชิญคุณอนุทินและก็คุณสมศักดิ์มาเคลียร์เรื่อง กัญชา เป็นยาเสพติดทุกอย่างก็ยุติลง อันนี้คือผลพวงของการ พบกันที่ เขาใหญ่อย่างปฏิเสธไม่ได้ คุณเศรษฐาก็ยอมหน้าแตก ยอมผิดคำพูด ยอมเสียภาวะผู้นำ แต่ก็ต้องจำใจเมื่อนายใหญ่สั่ง จะทำเป็นอย่างอื่นก็เป็นไปไม่ได้ เพราะปฏิญญาเขาใหญ่ จะมีจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอดูว่าหลังวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำพิพากษาเรื่องสถานะ ของคุณเศรษฐาในการเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมา ตอนนั้นแหละเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเราจะเห็นว่า ปฏิญญาเขาใหญ่เนี่ยเป็นจริงหรือไม่ หลังจากการกลับมาจากเขาใหญ่แล้วผม ได้เห็นคุณอนุทินชาญวีรกุล ในสายตาผมนะครับผมไม่ใช่หมอดูไม่ได้คนดูโหเอง แต่ว่าในสายตาผมผมมีความรู้สึกว่าคุณอนุทิน ดูดีขึ้น เป็นปกผิดปกติ มีบารมีมากขึ้น มีออร่ามากขึ้นมีโหเฮงดีขึ้น ผลจะจริงหรือไม่ก็ ติดตามดูก็แล้วกัน